แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อพี่นิดอ่ะ ฮะ ไม่ยังชอบคิ้วหรอก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ชอบการเขียนคิ้วของตัวเองมาก รับหิ้วยำทักไลน์ไปแล้วนะคะครับผม คิ้วสวยขอบคุณครับคุณดารานี คิดถึงเอ้ยอะไรนั่นน่ะ อะไรวะอัญญาเป็นไงบ้างอะอัญญาโตยังอัญญาโตยังกูอยากเห็นอัญญา อัญญาโตยัง สวัสดีสวัสดีครับ ในคนในชลบุรีมีคนหิ้วยำไหม พี่เบียร์ไม่รู้ว่าลูกพี่เบียร์ตัว เอาจริงนะ ถ้าเรื่องหิ้วยำพี่เบียร์ไม่รู้ แน่นอน พี่เบียร์มีหน้าที่ยำอย่างเดียวลูก พี่เบียร์มีหน้าที่ยำอย่างเดียว พี่เบียร์จะไม่วุ่นวายกับเรื่องหิ้วยำเลย คือว่าใครออเดอร์มาพี่เบียร์ได้รับมอบหมาย อ่ะให้โพสต์ให้แชร์ให้นู่นให้นั่นให้นี่แต่ว่าพี่เบียร์ไม่รับรู้พี่เบียร์มีหน้าที่ยำอยู่พี่เบียร์ปวดหัวทุกคนจะรู้ว่าถ้าอะไรหลายๆอย่างอยู่ในหัวพี่เบียร์ปวดกระบาลปวดประสาท ขอบคุณ FC พี่นิดด้วยค่ะที่ตามไปทุกที่เลยค่ะ ทุกที่เลยค่ะตามค่ะตามหลอกหลอนเราไปทุกที่เลยค่ะ สวัสดีค่ะช่องตลอนถ่ายคลิปครับผม ครับผมเป็นไงครับไม่เผ็ดเลยใช่ไหมคะไม่เผ็ดบอกเขาว่าไม่เผ็ด เจ๊เบียร์ไปลอยกระทง อะไรวะเจ๊เบียร์ไปเที่ยวไหนครับลอยกระทงขายของจ้า ขายของจ้า
ขายของเสร็จจะพาไปลอยทะเล
ขายของเสร็จเดี๋ยววิพาไปลอยทะเลค่ะ อุ้ยร้านทำเลดีมากน่าจะขายดีมากๆได้เรื่อยๆครับผมเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในตลาดนัดค่ะเราไม่ได้อยู่ในตลาดนัดเราไม่ได้อยู่ในเขตชุมชนที่แบบว่าคุณจะต้องมามุงซื้อร้านที่เปิดเนี่ยมันเป็นสไตล์ร้านอาหารร้านอาหารคือทุกคนถ้าทุกคนแยกแยะออกคำว่าร้านอาหารกับตลาดนัดหรือว่าไนท์บาซ่าเราจะเข้าใจว่าร้านอาหารมันเป็นสไตล์แบบ คือคนจะมาเรื่อยๆลูกค้าจะมาเรื่อยๆครับผมลูกค้าจะมาเรื่อยๆคือไม่รีบเร่งไม่เร่งไม่รีบไม่แบบคือมันไม่ใช่สไตล์แบบว่าคนเลิกงานแล้วมาตลาดนัดแล้วแบบ กูรีบแบบซื้อหิ้ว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 แล้วกลับบ้านอย่างเงี้ย คือมันเป็นแบบมันเป็นบรรยากาศที่เนี่ยนั่งลูกค้าพาผัวใหม่มานั่งได้อย่างเนี้ยพากิ๊กพาแอบพาเมียไปนั่งมุมมืดตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีมา <coughs> เจ๊เบียร์ถ่ายร้านให้ดูได้ไหมครับได้ครับ ลูกค้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้ลูกค้ายังไม่ค่อยเลิกงานกัน ถ้ามีโอกาสไปแน่นอนครับผมเจ๊ทำไมเจ๊ไม่แต่งตัวแซ่บๆครับ ขี้เกียจบ้างเลยจะให้มานั่งแต่งตัวแซ่บทุกวันไม่ไหวมันขี้เกียจ อันนี้มันแล้วแต่ลูกค้าจะมาครับมันเป็นร้านอย่างนี้ ร้านอย่างนี้ลูกค้านั่งกันอยู่ ลูกค้านั่งกันอยู่ครับ สวัสดีครับ คือลูกค้าที่จะมานั่งที่ร้านเนี้ยค่ะไม่ใช่ลูกค้าสไตล์แบบว่า ดูข้างบนด้วยนะลูกดูข้างบนด้วยแตงลูกค้าจะมาแบบหนึ่งคือมานั่งชิลคือไม่ได้เร่งรีบคือไม่ได้ซื้อเสร็จแล้วรีบกลับไปคือแบบนี้หนีผัวมาหนีอะไรมานั่งอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะลูกค้ากี่คนคะ มาด้วยกันใช่ไหมครับข้างในเลยจ้า นั่งชิลๆกันได้ครับผมฟังเพลงนู่นนี่แล้วก็นั่งกินกันไปแตงคอยดูนะลูกตั้งสติ นั่งก่อนเลยค่ะเอาอะไรเพิ่มไหมพี่นิด อีกสักขวดไหม เอานั่งดูไลฟ์สดได้
อันนี้เขามาด้วยกัน
มาด้วยกันใช่ไหมคะ เจ๊เบียร์เดินไปเดินมาก็ขโมยหอยแครงกินเรื่อย คิดถึงเจ๊ว่า
ยำแซลมอนหนึ่งไม่ใส่ถั่วจ้า
อยู่ ครับผมได้ครับเอาตามมาลูกอันนี้นะ
ใจเย็นนะลูก
ตามเก่ง
ยำแซลมอนไม่ใส่ถั่ว
ต้นข้าวเอาแตงโมไปกินไปลูกไปตักแตงโมไปลูกไปอ่ะตักไปลูกไปน้องตักไปลูก อ่ะคีบไปลูกคีบไปคีบไปให้แม่ด้วยไปลูกไป คีบไป ลูกค้าจ๋า
แซลมอนไม่ล้าไม่ถั่ว
แซลมอนไม่ล้าไม่ถั่วไม่กินละ
ไม่ฮะ
<laughs> คิดว่าเจ๊เคี้ยวหมากฝรั่งดันกินหอยแครงเปล่าหนูขโมยหอยแครงกินเรื่อยค่ะหนูเดินปุ๊บหนูมาจกหอยแครงเดินปุ๊บจกหอยแครงพอปิดร้านปุ๊บอิ่มพอดี <laughs> แครงอร่อยอยู่ หอยแครงที่นี่เนื้อหวานมากเลยอะหวานเหมือนหอยแม่ค้าแหละ สวัสดีน้องเบนเต้ อะไรของมันว่าชื่ออะไรกูอ่านไม่ออกเบนเต้เบนเล่เบนเล่เบนเซ่เบน เรื่องอะไรของมึงเถอะ จัดจานน้องมา มอนไม่ล้าใช่ไหมครับ
ไม่ล้า
มือง่ายสุด เติมพลังก่อนใช่ไหม เอาน้ำแข็งมาโรยของหน้าร้านหน่อยเร็ว
กำลังเดินไปค่ะ
อ๋อ โรยแซลมอนนิดนึงพี่เดี๋ยวไปให้ทำอย่างนี้ เดี๋ยวไปบอกพี่ให้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว พี่ ตักคีบแซลมอนยาวคีบแซลมอนใส่ในนี้แล้วเอาน้ำแข็งรองล่าง
ได้เลย โอเคได้เลย
นั่งลงแม่
โอเค
คีบแซลมอนไป
ได้จ้า
ไม่ใช่ไก่ป่าที่ไม่เอานะ
อร่อยจริงนะ
อร่อยนะแซลมอน
ไว้กินสักตัวนะ
ตัวหนึ่งเลยเหรอ
2,000
ใช่ค่ะ
2,000นะ
ก้างนะเนี่ยระวังก้าง พี่เบียร์ระวังก้าง
ค่ะลูก
มันมีก้างอยู่
ทำ
เป็นไง
ตรงปกแล้วอร่อยมาก เป็นคนยำที่สวยแล้วก็
แต่ตาพี่แบบจะปิดแล้วอะแบบมันแซ่บจนแบบตาจะปิดอะ
กูง่วง <laughs> เอาน้ำแข็งใส่นะลูกนะน้ำแข็งรองล่างลูก แล้วก็
มีแค่นี้แหละไม่ต้องแล้ว
แล้วไปเอามาอีก
ใช่
เอาอีกไหม
เอาอีกลูกเอาอีกลูก
แล้วไปเอาตรงนู้นเดี๋ยวไปเอาข้างในด้วย
ฮะ
ไปเอาข้างใน
ข้างในใช่ไหม
ใช่แล้ว
เนื้อหวานเป็นธรรมดากูพ่อมึง อีชารีบเร็วรีบมากูคิดถึงมึงกูไม่มีใครให้เย่เย่เลย คิดถึงเมียมากเลยผัวคิดถึงเมียมากเลยครับเมียคิดถึงผัวหรือเปล่าครับผม มาปุ๊บเดี๋ยวไซส์ซอกคอทีสองทีเลย
เข้าใจเกรงใจเด็กบ้างดิ
เพื่อนผมครับเพื่อนผม เบียร์มีเมียเป็นกระเทย อันนี้ชาชื่อชาเป็นเมียเบียร์สวัสดีชาสวัสดีน้องชาครับผม พี่พอชามาหาพี่เบียร์ปุ๊บจะไซส์ซอกคอสองที
น้ำขึ้นโอเค
พี่ถึงเจ๊ชามาก
พอไหม
เจ๊ชารู้จักเจ๊เบียร์ลีล้มมัน
เบียร์
เทไปเลยอีกลูกอีก นั่นแหละนั่นแหละแล้วเอาปลาลงเลย ระวังระวังพี่อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอีกด้าน
ค่อยๆค่อยๆโยนมาค่อย
ทำงี้ดิ นี่ ระวังเลยเห็นไหมเนี่ยจะหล่นแล้วนะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ๆเดี๋ยวหนูนี่ให้
โอเคไปแล้ว
เชิญ
อยากใส่ซอกคอเจ๊ชาสักสองที จับเสยแบบ เหม็นกระป๋อง
พี่เบียร์เอาก้างออกไหม
อร่อยลูกไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร
ได้อยู่ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ทำซูชิเอายำ กากนิดหน่อย ติดตามเจ๊ตั้งแต่ขายรถพ่วงข้างตอนนี้พ่วงข้างขายแดกไปแล้วพี่ <laughs> ลูกค้าบอกว่าติดตามเจ๊เบียร์ตั้งแต่รถสเล้งตอนนี้รถสเล้งขายแดกไปแล้วค่ะลูกค้าค่ะ <laughs> มียำอะไรไหมอ่ะ รอลูกค้า
เอามียำตีนไหมคะ
ไม่มีค่ะลูก ลูกค้าจะมาเรื่อยๆกัน
โอเคค่ะ
ลูก อีดอก ถ้าไปชลบุรีจะแวะหาเจนะครับยินดีค่ะยินดีค่ะตอนนี้เจ๊เบียร์ยังทำงานอยู่ที่นี่นะคะรีบมานะคะ น้อง วันนี้จะเงียบๆกันหน่อย อ้าวใครวะเนี่ย ลูกเต้าเราใครวะเนี่ย เผ็ดใช่ไหม วันนี้วันอะไรอะพี่นิด พุธ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเงินเดือนก็จะออกกันแล้วใช่ไหม ออกกันวันไหนวะ
วันนี้ 25 25 28 1แล้วแต่5
อืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่สายสวัสดีค่ะ อะไรนะลูกไปไหนแล้ววะ แล้วตัวเล็กเก็บเงินเช็คบิลครับ อยู่ตรงไหนไปไหนแล้ววะ
ตังมาตังมา
เก็บตังค์เอาตังค์มาเลย เก็บตังค์เอาตังค์มา
เฮ้ยดึงคนสวยด้วยอ่ะ
อ๋อดึงกันเด้อ หนูอยู่อยุธยามีโอกาสไว้เป็นอุดหนุนนะครับยินดีค่ะคุณนุ่นนุ่น อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับผม ในส่วนวันนี้ รอลูกค้ามาอยู่ครับผม ที่ประจวบซื้อได้ที่ไหนคะรออยู่นั่นก่อนลูกเดี๋ยวเจ๊กลับไปลูก ที่ประจวบรออยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวรอก็เจ๊กลับไปแล้วไปซื้อลูก ไกล ในนี้มีคนรับหิ้วอยู่นะคะ บอกเลยว่าทุกเมนูนะคะ เดี๋ยว ดูแบบนี้มันจะไม่ค่อยเห็นภาพจะดูจากของสดตรงเนี้ยคือถ้าดูจากของสดนะเอาจริงนะมันจะไม่ค่อยเราจะไม่ค่อยมีความอยากจริงๆแล้วถ้าดูจากของสดจะไม่ค่อยมีความอยากต้องดูจากจานที่มันสำเร็จแล้วลูกค้าแล้วลูกค้าจะรู้สึกถึงความอยากครับผม แต่ถามว่าถ้าอยู่ดีๆอ่ะแม่ค้าซูมไม่เห็น อ่ะค่ะยำค่ะรับหิ้วยำค่ะเห็นในเครื่องปรุงลูกค้าอยากไหมไม่อยาก หิ้วยำค่ะเห็นหอยแครงลูกค้าอยากไหมหิ้วยำค่ะเห็นไข่แดงเค็มอยากไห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 ม แต่ว่าคือต้องเห็นเป็นรูปที่แบบยำสำเร็จแล้วที่อยู่ในจานแล้วมันถึงจะอยาก หน้าเจ๊เหมือนคนร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้ค่ะง่วง จ้าต้องเป็นรูปแบบนั้นค่ะรูปที่หมดเลยแต่จานเปล่างั้นนะคะ นั่นคือความภูมิใจของเบียร์ที่ลูกค้ากินแล้วเหลือแต่จานเปล่าเนี่ยคือมันต้องดูแล้ว อย่างนี้ค่ะ
อย่างเดียวค่ะมันเผ็ด
กินไม่ได้แต่พริกใช่ไหมคะได้กินได้ไหมคะพอกินได้เนาะ ใช่อร่อยไหมลูกตั้งข้าวอร่อยไหมลูกน้ำก็หมดหมดนี่คือเผ็ดใช่ไหมลูก
อร่อยไหมบอกเจ๊ดิว่าอร่อยไหม
เร็วๆคนดูเยอะอร่อยสิลูกบอกอร่อยบอกอร่อยเดี๋ยวนี้เลย คนดูตอนนี้100 กว่าคนค่ะตอนนี้คนเกลียดประมาณ700,000 คน อุ้ยลูกแม่มึงลูกอู พอทานได้ไหมครับลูกค้า แค่เห็นลูกค้ากินไม่เหลือเนี่ยก็โอเคแล้วจานกินไม่ได้นะพี่ <laughs> ทำไมไม่กินพริกเข้าไปคะ <laughs>
บอกนี้กลับ
อ๋อแต่ถ้ามันไม่เผ็ดมันถ้ามันรสไม่จัดมันก็ไม่อร่อยจริง
ลูก อันนี้ใส่ไม่ดี
อันนี้ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรเนี่ยบอกพี่เบียร์ก่อนชื่ออะไรบอกพี่เบียร์กันเร็ว
น้องนายครับ
ว้ายทำไมมีนิดเดียวเองอะลูก
อย่านะอย่าเห็นนะ
เหนื่อยกับคำถามนี้บ้างร้านเจเบียร์เองใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะร้านพี่วีค่ะนี่ร้านของเจวีค่ะร้านของเจวีค่ะเขาจ้างเบียร์มายำจ้า เข้าใจไหมนี่กูบอกเป็นรอบที่ อะไร อะไรของเรานะ อะไรวะเนี่ย
ปูดองน้ำปลาไง
เอาอีกแล้วนะจะทำแล้วใช่ไหมเอา ทำก็ทำเอา เบียร์ทำงานเขาจ้างเบียร์ยำ ทุกอย่างเขาวางระบบกันหมดเบียร์มีหน้าที่ยืนยำ เบียร์ทำตามออเดอร์เท่านั้น อยากได้อะไรไปทำแค่นั้นเอง ส่วนคุณจะไปบริหารกันยังไงเรื่องของคุณ ราคาแบบไหนเรื่องของคุณแต่เรื่องรสชาติ กับเรื่องหน้าตายำกับเรื่องบริการของเบียร์ เบียร์มีหน้าที่ทำยำบริการกับลูกค้าพูดจาเชิญชวน FC เชิญชวนลูกค้าที่มาหาลูกค้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สาวขอถุงใส่ให้น้องเลยลูก
อะไรนะจ๊ะเอาเลยนะ
อันนี้กลับบ้าน
เอานี้กลับบ้านแล้วเบียร์ทำอะไรอ่ะ
ตัวเล็กมันจะเอาใส่น้ำปลาที่บ้าน
อ๋อจังเอ้ย จะเอาน้ำปลาเหรอ
ไม่เอาใส่ถุงลูก
ใส่ถุงเอาใส่ยังไงวะ
แม่ใส่ถุงหิ้วมาเลยเทมาเลย เออแม่รู้แล้ว
ชอบกินเหมือนเบียร์เลยหนูกินน้ำปลาแม่ ครับผมครับผมครับผม ทำอะไรเจ๊ยืนเรื่อยๆครับผมรอลูกค้าลูกค้าก็นั่งกินเรื่อยๆสไตล์มาเรื่อยๆ คือร้านก็เป็นของเขาแหละเขาบริหารการ ส่วนเจ๊เบียร์มีหน้าที่ยืนมายำ เป็นหน้าที่มายำแค่นั้นเองครับ เขาจ้างเจ๊เบียร์มายำอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ ส่วนเรื่องระบบส่วนเรื่องการจัดวางส่วนเรื่องการบริหารไม่ใช่หน้าที่เจ๊เบียร์จ้า เขาจ้างเจ๊เบียร์มายำเฉยๆร้านนี้ไม่ใช่ร้านของพี่เบียร์ครับลูกค้าเข้าลูกดูลูกค้าด้วยครับเก็บโต๊ะคนเดียวพอลูก ลูกค้าหรือเปล่าเอ่ยดูลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าเดินเลยลูกค้าจอดเลยแล้วดูลูกค้าด้วยอ่ะไปรับลูกค้าลูกเก็บโต๊ะคนเดียวพอนะคะลูก โอ้ตกใจมาก ตกใจมากเลยลูกค้าเข้าหรือเปล่าไม่รู้
น่าจะเป็นเจที่ทำงานหนู
เอาใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ แต่หนูจัดการเอง
โอเคลูก รับลูกค้าด้วยลูก เนี่ยค่ะ เขาจ้างเมย์มาทำงานอย่างนี้ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ กี่คนครับ ยังค่ะ
กลับบ้าน
กลับบ้าน
ทำงานอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่
อ๋อ จะไปหาแต่เจ๊เบียร์อย่างเดียวเลย ไม่รู้ว่าในเมนู80นี่เมนูปลาหมึกมัน80ไหมหรอ ใคร150มา ยังไม่รู้ ราคาเท่าไหร่ต่อจานไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ไม่มีหมู
เบียร์มีหน้าที่ทำค่ะราคาเบียร์ไม่เกี่ยว
มีแบบนี้เลย
คนนี้นะครับลูกค้าจ๋าแซลมอนมีหมึกมีครับ
กุ้งตัวเบลเลอร์เอ้ยปูตัวเบลเลอร์กุ้งตัวเบลเลอร์
หอยแครงอร่อยมากลูกค้าหอยแครงนี่มาจากหอยแครงเป็นเกาะกาลาปากอสนะมันไม่ใช่หอยแครงธรรมดานะเป็นหอยแครงซื้อนะ
จะซื้อถูกไหมล่ะทีเนี้ย
อะไรนะแซลมอนนี่ไปจับทอดแห่เองเลยไปดักตะคัดมาภาษาบ้านนอกมากดักตะคัด โอ้ย กุ้งวิ่ง เจ๊เบียร์ทำนมครั้งแรกเจ็บมากไหมไม่เจ็บค่ะเพราะว่าไปกินยาคุมจ้า
พี่เบียร์ถ้าอยากมาใส่กุ้งตัวเบลเลอร์
150ลูก ครับ น่ารักมากเนี่ยมันคือความภูมิใจของเบียร์ ภูมิใจที่เห็นลูกค้ากินหมดแต่วันนี้กุ้งรู้สึกมันจะตัวย่อมๆนิดหนึ่งที่นะมันจะตัวย่อมหน่อย
เจ๊จะใส่ผงชูรสไหม
ใส่ลูกลูกค้าไม่ใส่ก็ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ต้องกระซิบลูกเขารู้กันหมดแล้ว100
โอเค
กว่าคนเนี่ย <laughs> ยา มีการกระซิบเจ๊ใส่ผงชูรสไหมร้านกูใส่ ใครไม่สั่งกูใส่หมด
เอาเผ็ดมันเผ็ดจี๊ดเลยนะพี่กินได้ใช่ป่ะ
ไม่เผ็ดจี๊ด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 ลูกไม่เผ็ดจี๊ด
ปากพี่หนูก็กินไม่ค่อยเผ็ดมากไง
อ่ะ
ปกติเป็นคนไม่ค่อยเผ็ดไงก็
เป็นเอารสจัดใช่ไหมลูก
จะรู้เลย อันนี้ รสปกติ
ปกติเนาะ
ยำปูม้าบวกกุ้งลวกๆ
กุ้งลวกๆลูก
ไม่ใส่ผงชูรส
ได้
ใส่ถุงค่ะ
กุ้งลวกๆคือแบบทำแบบไม่ตั้งใจกับคือลวกๆอ่ะ
ก็ลวกๆไปก่อน ไม่ล้านะจะไม่ล้า
ค่ะลูกปูม้ากุ้งสุกนะลูกนะตัวเองเอาหลอดมาให้พี่เบียร์หน่อยลูก
หลอด
พี่เบียร์กินน้ำมะนาวแบบผู้ดีเขากินกัน
ไม่มีหลอดส่วนตัวเหรอคะ
ไม่มีค่ะลูกหลอดส่วนรวมนี่แหละกูอะ ตังเอ้ยหลอดแบบว่าน่ารักมากเขาลูกกุ๊กกิ๊ก เปรี้ยว
จะน้ำมันไหน
เปรี้ยวมาก
ก็น้ำมันน้ำนะ
มันเปรี้ยวดอกตาค้างเลยกู ตื่นเลย ยังก่อน
จะชิ่งจะไม่จ่าย
<laughs>
ตอนนี้พี่กลับแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากนะพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามช่องตลอนถ่ายคลิปด้วยค่ะโดยพี่ยาวใหญ่ค่ะ
ยาวใหญ่
เขาเข้าไปดูข้างในมันทำอะไรของมันวะ
<laughs> ยาวใหญ่ใส่ไม่อั้นค่ะ
มันพูดอะไรของมันไม่รู้
<laughs> ไม่ใส่ผงชูรสเนาะ
ใช่จ้ะแม่
ปิดปากด้วยอีหอยครับผม ปิดแล้วครับ แม้คุยกันแบบนี้น่ารัก คุยด้วยกันแบบนี้น่ารักจะตาย
ทำอะไรพี่แมวจันแล้ว หนูก็เรา หนูไปอยู่สักล้างหนูก็มาสบายแต่ว่า เดินแบกไว้หนักหนักเคมี
ที่รักขาปูเนี่ยเอ้ยกุ้งเนี่ยสุกเลยหรือสะดุ้งเอาลูก
สะดุ้งค่ะ สะดุ้งเฮือกค่ะ
สะดุ้งเฮือก
หายใจยัง
เข้าใจค่ะลูก โอ้ทุกอย่างสะดุ้งเฮือกนะลูกนะ เผ็ดไปกินน้ำเอาค่ะ ไว้เจ๊ไปกินกันนะน้องใกล้กันแล้วครับผม
ของตัวเองเปิดช่องยัง เปิดยังครับ เปิดช่องยังเปิดช่องยัง
มีช่อง YouTube ด้วยเหรอ อ๋อ
มาแลกกันเลยแล้ว ครับผม ทำไว้ดีถ้าอายุน้อย
ทำผักยังลูกแค่ผักยังเป็นชุดอ่ะ ลืมหมอแตง
ยังไม่มีอันนี้ แค่แกง เราต้องมาชิมหน่อย เดี๋ยวเขาตัดกันทั้งประตูส่งไม่ได้
ขอบคุณมากๆเลยน่ารักที่สุด นี่แหละหนูภูมิใจตรงนี้แหละตรงที่ว่าเวลามองลูกค้าไปแล้วลูกค้ากินหมดไหมแต่ 90% ลูกค้ากินหมด กินหมดไม่หมดคืออย่างเดียวคือพริก
เพิ่งไป2 เดือนเอง
ไม่เอากลัวระเบิดลงอีกค่ะ อะไรอะพี่เอ๋ ไปแล้วแบตจะหมดแล้วแบตจะหมดแล้วนะ อยากกินส้มตำกุ้งที่ตายแล้วจังเลยค่ะ อะไรว่ากุ้งที่ตายแล้ว คืออะไรวะ อยากทานส้มตำกุ้งที่ตายแล้ว ไอดอลหนูเลยค่ะลูกสีซอมินสีราชาครับผม ยำรสจัดส่งโรงพยาบาลเมตตาพี่เปิ้ลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เปิ้ล เป็นกลุ่มพยาบาลกลุ่มหนึ่งที่ช่วยรักษาตาให้พ่อเลี้ยงเบียร์ ยำอร่อยรสชาติลูกค้าชอบใช่เบียร์จะมองหมดเบียร์จะมองลูกค้าทุกโต๊ะเลยว่าเขากินหมดไหมวะอะไรเงี้ยปากบอกเผ็ดเผ็ดเผ็ดนะแต่มือไม่หยุดกูตักอยู่นั่นแหละ โอ้หยุดไม่ได้พอหยุดแล้วกูตาย <laughs> พอหยุดแล้วกูตายใช่ไหม ลูกค้าบอกพอหยุดแล้วตายเลย
มันมีอยู่นะจำได้อยู่ว่ามี
อย่างเหรอ
ช้อนเจ๊ช้อนพลาสติก
ช้อนมีนี่ลูก
ขอสองอัน
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนจะกลับขอถ่ายรูปด้วยก่อน นะถ่ายกับพี่นิดก่อน วันนั้นถ่ายเซลฟี่
แตงไปเอาเกลือในครัวพี่เป็นหน่อย เกลือ